เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน พรรคก้าวไกล และพรรคเพื่อไทยแย่งชิงตำแหน่งประธานสภาคนที่เครียดที่สุดก็คือประชาชนคนที่มีความสุขที่สุดก็คืออีห่านตูบ แย่งกันแล้วแย่งกันเป็นด้อมพรรคส้มบักสันขวานมือพนมผมอยู่นี่กาให้แล้วการเลือกตั้งผมคนดีบักแว่นดำหยุดขยี้ตีกบาล ส่วนแว่นดำกำหมัดแล้วแซวบักสันน้อยน้อยน้อยบักหำสันบักสันขวานมาแอบอ้างมากางแขนส่อสันดานทวงบุญคุณเกินชาวบ้านด้านจริงเจียวชื่อโรงแรมก็จำยากชื่อคอนลาดไม่ได้ชื่อสัตว์ประหลาดหน้าหวาดเสียวกูก็งงเห็นเฮียชูยืนคนเดียวร้องยาฮูชายผ้าเตี่ยวเฉียวหัวคนนี่ยังดีแกไม่วิ่งแก้บนศาลรอบโรงแรมวิ่งกลางงานโกลาหล แกดีใจเรื่องกัญชาแกไม่ทนมีขายเกลื่อนเต็มถนนคนเมาไม้กูแต่งกลอนเรื่องตู้เย็นกลอนตอนเก่าตู้เย็นใหญ่หนักไม่เบาร่วงหล่นไหล บักฝรั่งเมากัญชาโยนลงไป ตำรวจจับฝรั่งควายใส่ห้องกรงก็เป็นผลของกัญชาแสนเสรี หาซื้อง่ายทุกท้องที่แม้พระสงฆ์ดูดปูดปูดใกล้ๆโบสถ์ญาติโยมปลง แม้ผีเปรตยังนั่งวงดงกัญชาคานาบิสติดกันหมดซดกันแหลกเปิดเสรีแบบแปลกๆแบบบ้าๆหน้าโรงเรียนเปิดร้านค้าแสนเฮฮายุคหมอหนูเน้นการค้าท้าเวรกรรม ไม่สนใจไม่รับรู้เดินถนนไม่มาดูประชาชนไม่เคยถามไปสภานั่งรถหรูเสื้อผ้างามชุดผ้าไหมสีฟ้าครามสีเหลืองทองมึงจะตัดชุดผ้าไทยไปถึงไหน ลงชุมชนด้วยไอ้ควายไอ้จองหองหน้าโรงเรียนเอายังไงหัดมามองลูกอีตูบลูกทั้งสองว่ายังไง ให้ลูกแฝดถือกีตาร์ร้องเพลงด้วยร้องเพลงอวยกัญชาช่วยคนป่วยไข้พลพรรคสายเขียวปีอาจชอบใจ ค้าเสรีประเทศไทยวัฒนาเอ้ากลับมาที่บักสันและชูวิทย์ ซัดกันต่อใครสู่ขิดใครเสียท่าดูต่อไปสองผู้เฒ่าแก่ชราไก่มีนมงูมีขาไล่ฆ่าฟัน หลังเลือกตั้งฝั่งพิธาชนละน่านประสานมือขอร่วมงานประสานฝันโดนนางแบกและนายแบกมากดดันเอาอย่างนี้เอาอย่างนั้นจำนันจากูปิดจอขอปิดหูข่าวหนักๆหลังเลือกตั้งแม่งไม่พักกูจะบ้า หน้าที่กูกาคะแนนตามศรัทธาหมดหน้าที่ก็ตั้งตารอผลงาน เหล่านักข่าวก็สาวไส้ไล่ไทม์ไลน์บางคนเก่งนั่งทำนายจนจุ้นจ้านงานวิเคราะห์เหล่านักข่าวเขาเชี่ยวชาญส่วนตัวกูแค่ชาวบ้านอ่านไม่เป็นรู้แต่ว่าอย่าให้ลุงกลับมาอีกอีห่านตูบเตรียมกางปีกกระโดดเต้นหากพิธาชนละน่านแดกชายเย็นอีห่านตูบเข้ามาเล่นจะตะลึง กูอยากหนีไม่ฟังข่าวกูอยากพักแต่ลึกๆก็ยังรักยังคิดถึงกูก็แอบฟังช่องไว้คิดคำหนึ่งใบตองแห้งใบตองตึงคำผกาฟังพี่อ่านภูวนาถฉลาดล้ำฟังสีโรจน์ปลื้มหัวดำสองจอมซ่า ส่วนท็อปนิวส์กูก็ฟังใครแหกตาฟังสองข้างช่างปัญญาหาความจริงนี่ละหนาประชาชนคนกระจอกหลังเลือกตั้งนั่งตากรอกใจไม่นิ่งแทนที่แม่งรับรองไว้ได้พบคิงปฏิญาณถือสัตย์จริงอิงมวลชนนี่อะไรได้แต่ข่าวชนละน่านจะต่อยปากปุ่นปากหวานจนนิ้วซ้นประธานสภาหาไม่เจออลวน ให้ก้าวไกลไปคุมคนในสภาจะได้ผ่านข้อเสนอได้ง่ายๆในอดีตประธานร้ายชักสีหน้าโยนทิ้งเลยข้อเสนอไม่นำพานี่ละหนาประธานสภาจึงสำคัญเฮียชูวิทย์ก็ขอร้องสองพรรคร่วมห้ามแตกกันไม่งั้นอ่วมฟังนะท่านยุทธการเสี้ยมให้แตกต้องรู้ทันผีไอโอแสนขยันมันมีจริงโน่นปะไรไอ้สวกิตติศักดิ์ใกล้สู่ขิดสร้างกรรมหนักตบคนกลิ้งชายชุดดำใต้กำกับสวลิงเป็นมาเฟียที่สู่สิงวัดบางคลานข่าวเขาบอกบุกทำร้ายใส่หมัดศอกเป็นสวมันหัวงอกซ้อมชาวบ้านมีหน้าหลักแม่งโหนเจ้ามาช้านานอ้างเหนือหัวมาระรานสิทธิริตรอน กลอนตอนนี้มีความเซ็งคนทะเลาะเหนื่อยไงมึงคนปีเถาะก็นั่งหอนกูนี่ไงเกิดปีเถาะตะต่อนยอนข่าวการเมืองทำรุ่มร้อนอ่อนกำลังสวิงสวายคล้ายว่ากูจะเป็นลมกลัวพิธาโดนถล่มตะปบหลังสโลสเลเดินตาเหล่หวั่นใจจังสิ่งที่กลัวประเดประดังพังทลายนี่แหละหนาคือความกลัวหัวจะขาดอุตส่าห์เลือกรักฝังฝากจะหล่นหายกลัวว่าเสียงบริสุทธิ์แตกกระจายอย่านะมึงเดี๋ยวพวกควายแม่งกลับมาจะไหว้พระจะไปแจกสังฆทานข่าวพระสงฆ์อนาจารเสยเข้าหน้า มาทุกวันมาประจำทุกสัปดาห์ พระกาโตะพระอมขาพระอาคมไหว้อะไรไม่มีแล้วนาทีนี้ พระบางรูปเสือกพกหวีแม้ไร้ผม กราบนักข่าวก็แล้วกันกราบแนบพรม เสนอข่าวแบบร่มๆอย่าต้มกัน ไอ้ที่บอกว่าชาวเน็ตลือกระชอน มึงหรือเปล่าที่แอบหลอนแอบสร้างสรรค์ เสี้ยมเหลือเกินแต่ละช่องแต่ละวัน ประชาชนเขาเสียขวัญประหวั่นใจ เมื่อไหร่แม่งจะถึงเดือนสิงหาคม หลากปัญหาดื่นอุดมรอแก้ไข ข้าวพริกเกลือค่าครองชีพแพงจังไร นั่นต่างหากคือเป้าหมายคือปลายทาง เสียเวลามา9 ปีอับปรีมาก อีควายตูบยืนอมสากแม่งหวงก้าง นักข่าวถามโนคอมเมนต์ขอเป็นกลาง แม่งแกล้งตาย แต่แอบขวางทางพิธา อีก2 เดือนอีก2 เดือนท่องเอาไว้ ระหว่างนี้ระวังภัยไฟลุกจ้า เผาก้าวไกลเผาเพื่อไทยสิ้นชีวา คะแนนเสียงที่เลือกมากลายเป็นจุน แล้วตาอยู่ชื่ออีตูบชื่ออีป้อม ชิงพุงปลาเนื้อหอมหอมรุ่นสู่รุ่น แถมแรมบ้าแหกหลุมศพยิ้มละมุน โอ้ยฝันร้ายกูหัวหมุนทั้งสัปดาห์ อยากแต่งกลอนตอนเบาๆสบายๆ ผลสุดท้ายตกม้าตายขายขี้หน้า เสือกวกกลับเรื่องการเมืองเรื่องพิธา กลอนกากากขอขมาอย่าหาความ แทนที่แม่งจะเป็นช่วงฮันนีมูน ได้เบิกบานต่างเกื้อกูลรีบก้าวข้าม สามัคคีสีมัคคาดอกไม้งาม ไม่ใช่เลยเสียงโครมครามสามเวลา กูโคตรเครียดแถมกูรู้มึงก็เครียด ประธานสภาขับรถเบียดไม่ไว้หน้า ปัญหานี้โหวตแม่งเลยหยุดค้างคา โอ้ยจบกลอนพรรณนาสภาไทย จบตอน พรรคก้าวไกล และพรรคเพื่อไทย แย่งชิงตำแหน่งประธานสภา คนที่เครียดที่สุดก็คือประชาชน คนที่มีความสุขที่สุดก็คืออีห่านตูบ คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซีให้เสียงภาคโดย AI